นี่เตรียมเอาเลิกเอาไส้ กล้วยนะครับก็สิมีดอกดาวเรือง เฮ็ดหยังก็สิรุ่งเรือง กล้วยเฮ็ดหยังก็สิเป็นเรื่องง่ายๆเรื่องกล้วยๆ แต่ว่าบักแอปเปิลนี่บ่ฮู้เด้อความหมายมันคืออิหยัง <laughs> ดีกันเนาะ มานะมันยกให้ป๋าเจ้าติล่ะนี่ยกแล้วนะ แล้วเดี๋ยวโต๊ะ ได้ได้ครับ เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับพี่น้องครับอยู่ในขั้นตอนของ การจะ ทดลองเดินเครื่องนะครับเทสเครื่องเขายังไม่ได้เดินเครื่องเลยครับนี่เพิ่งเก็บสีแล้วนะครับมันอยู่ในขั้นตอนนี้เขากำลังเตรียมความพร้อมนะครับ เครื่องสีเขารุ่น ซุปเปอร์จัมโบ้พร้อมกับ ชุดตะแกรงกลมคัดข้าวปลูกนะครับ พิกัดเครื่องนี้ติดตั้งอยู่ที่ บ้านตะกัวปาครับตำบลตะกัวปา อำเภอหนองสองห้อง จังหวัด ขอนแก่นนะครับ เวลาทุกคลิปทุกคลิปนะครับเวลาที่ผม รีวิวเครื่องพี่น้องเบิ่งผมจะ ผมจะเว่าไปแบบบกักนะครับเว่าไปทั้งหมดนะครับว่าเครื่องรุ่นไหนเป็นจังไดสเปคเครื่องเป็นจังไดนะครับผมจะเว่าไปแบบบกักเพื่อพี่น้อง ใส่ในการตัดสินใจ เลือกรุ่นเครื่องแต่ละเครื่องนะครับอย่างเช่นเครื่องรุ่น ซุปเปอร์จัมโบ้นี่นะครับพี่น้องหลายท่านถามว่ามันสีข้าวกล้องได้บ่นะครับผมก็จะตอบพี่น้องไปว่าข้าวกล้องนะมันสีได้นะครับแต่มันต้องเก็บกาก เพราะว่ามันบ่ได้มี ตะแกรงอ่าตะแกรงร่อนฟันปลาตะแกรงโยกฟันปลาแล้วก็ตะแกรงปีกผีเสื้อนะครับ ตะแกรง โยกฟันปลาครับตะแกรงปีกผีเสื้อนะมันจะเป็นตะแกรงที่ คัดแยกระหว่างข้าวเปลือกกับข้าวกล้องออกจากกันนะครับถึงจะมีหัวกระเทาะได้เท่ากับสีข้าวกล้องบ่ได้นะครับแต่เขาใส่วิธีการแก้ไขโดยการวนกระเทาะครับพี่น้องครับ เขาที่เขากระเทาะแล้วเรียบร้อยเขาบ่ต้องให้มันไปผ่าน หัวคัดขาวบ่ต้องผ่านหัวคัดขาวนะครับเขาจะมีตัว โยกอยู่นี้นะครับปั๊บนี่ตัวนี้ขาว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 นี่เขาจะถูกส่งไปหาหัวคัดขาวซึ่งเป็นการสีขาวๆธรรมดาเนาะ แต่ว่าเขากล้องเขาจะโยกเนี่ยเขาจะบ่ไหลไปหาหินคัดขาวมันจะไหลลงมานี่นะครับเขาโตงเอาแล้วเขาก็มาพักไว้นี่อีกรอบนึง ปล่อยขึ้นไปกระเทาะวนไปวนมาสองรอบสามรอบถึงจะวนสามรอบได้สี่รอบได้มันก็จะมีกากติดมากคือเก่านะครับอันนี้คือความจริงเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับมันต้องมีมาแล้วบ่น้อยก็หลายบ่เม็ดหนึ่งสองเม็ดก็สามเม็ดเนาะพ่อนะ นี่ <laughs> เว้าสู่ฟังนะครับเว้าความจริงสู่ฟังนะครับพี่น้องบางคนตั้งความหวังไว้ว่าเออเวลาเขามาซื้อแล้วเขาอยากได้สีข้าวกล้องแล้วเขาบอกว่าสีข้าวกล้องได้เขามันสีได้ครับแต่มันมีกากนะครับผมก็เลยใส่คำว่าสีข้าวกล้องได้แต่มันบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนเว้ากันแบบตรงไปตรงมาบ่กักเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ เอาละบ่ เอาไอ้ย่างตัวนี้ก่อนก็ได้นะหมูเดี๋ยวเว้าเขาฟังก่อน อันนี้คือ ชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกนะครับชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกในโรงสีของวิไลการช่างนี่จะมีไปทุกรุ่นนะครับบ่ท่านเว้าถึงตะแกรงกลมเด้นี่ชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกเวลาพี่น้องจะเป่าข้าวปลูกเป่าข้าวเปลือกไปเฮ็ดพันธุ์เขาเอาก็เดินเฉพาะชุดนี้ โรงสีนี่ครับเป็นมอเตอร์สิบแรงบ่ต้องเดิน แต่ของคุณพ่อเพิ่นนี่เสริม option เข้ามาก็คือ ชุดทำความสะอาดข้าวเปลือก หลอนทำความสะอาดเอาเม็ดหญ้าเอาสิ่งเจือปนออกแล้วก็มาหาตะแกรงกลมอีกเทื่อนึงเพื่อเป็นการคัดอันคัดเม็ดสั้นเม็ดยาว เขาเม็ดสั้นก็คือเขา เขาเม็ดแดงๆป้อมๆนะครับมันก็จะออกมานี่ แล้วก็ส่งเขาดีไปหาหัวสีในกรณีที่คัดข้าวปลูกอ่ะมันจะแยกเขาหอมมะลิเขาเม็ดสั้นออกจากกันนะครับเพราะความยาวของ เม็ดเขานี่ มันยาวสั้นต่างกันนะครับ ทดลอง คัดเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกนะครับ นี่เขาก้อนคัด เขาหลังคัดแล้ว เราก็จะสะอาดไม่มีสิ่งเจือปนนะครับ เวลาเราคัดเมล็ดพันธุ์เนี่ยเขาก็จะเดินเฉพาะ มอเตอร์ตัวน้อยนะครับตัวใหญ่เขาก็บ่ได้เดิน หนาลงให้ลงหน้าเขาก็สามารถ รับจ้างคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกได้นะครับอันนี้คือคัดเลยนะครับ คัดเลยนะครับคัดเมล็ดพันธุ์เลยนะครับคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกบ่แม่นแค่ทำความสะอาดซื่อๆนะครับ พี่น้องต้อง ต้องแยกแยะให้ถึงสองประเด็นระหว่างทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์ กับคัดเมล็ดพันธุ์นะครับทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์นี่มันจะมีไปน้ำลงสีทุกรุ่นอยู่แล้วของวิไลการช่างนี่นะครับทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์หรือทำความสะอาดข้าวเปลือกนี่แหละนะครับเนี่ยมันจะมันจะมีเฉพาะชุดนี้นะครับมันจะมีเฉพาะชุดนี้ มีเฉพาะชุดนี้นะครับ นะอ่ามันจะมีเฉพาะชุดนี้ตัวนี้คือชุดทำความสะอาด เมล็ดพันธุ์แล้วก็หรือว่าเขาเรียกว่าชุดทำความสะอาดข้าวเปลือกก้อนสีนะครับตัวนี้คือทำความสะอาดซื่อ แต่ตัวนี้เพิ่ม option เข้ามาก็คือมีตะแกรงกลมคัดเมล็ดพันธุ์นะครับคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกก็คือ คัดเม็ดสั้นออกไปนะครับคัดเม็ดสั้นออกไปให้เหลือเฉพาะข้าวหอมมะลินะครับข้าวหอมมะลินี่เม็ดเขามันจะยาวกว่าข้าวเม็ดสั้นข้าวเม็ดสั้นเม็ดแดงมันจะป้อมๆสั้นๆนะครับตัวนี้คือ เต็ม option ก็คือเป็นการคัดเมล็ดพันธุ์เลยนะครับ ว่าถ้าตรงเอาเขาปลูกอยู่หันนะครับ วันนี้มาสเต็ปต่อไป เดี๋ยวทดลอง เป็นสีข้าวกล้องให้เบิ้งนะครับย้ำอีกเทื่อนึงนะครับการสีข้าวกล้องนี่คือการวนกระเทาะนะครับ มันจะมีกากติดมากพี่น้องก็วนกระเทาะเอาครับวนสองรอบสามรอบสี่รอบก็แล้วแต่แต่จะวนหลายแบบนั้นก็มีมากคือเก่าครับมันบ่หน่อยก็หลายมีติดมาแท้แน่นอนครับมีข้าวเปลือกติดมากับข้าวกล้องแน่นอน นี่คือการสีข้าวกล้องแบบ วนกระเทาะนะครับสีข้าวกล้องแบบวนกระเทาะ กระเทาะรอบแรก กระเทาะรอบแรก เมื่อเขากระเทาะรอบแรกแล้วเรียบร้อยเขาเอาเขาที่เขากระเทาะรอบแรกนะครับไปใส่กระบะนี่ไว้นะครับ ใส่กระบะนี่ไว้แล้วเขาจึงไป เปิดดินมันออกวนกระเทาะอีกรอบหนึ่งรอบสองรอบสามแล้วแต่เขานะครับ หลังจากที่เขา เอาเขาที่กระเทาะรอบแรกมาแล้วนะครับเขาก็มาพักไว้ในกระบะนี่นะครับ เพื่อเป็นอ่าเป็นการวนกระเทาะไปอีกรอบนึงนะครับ วนกระเทาะรอบที่สองนี่กากอะเริ่มจะเมดนะครับ เขาก็ เอาไว้ในถังนั่นละมันนี่อยู่นี่เมดเขาก็จะเอามาวนกระเทาะคือที่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเป็นการวนกระเทาะ เอามาพักนี่ไว้เขาจะลำเลียงโดยเสากระเพาะตัวนี้ขึ้นด้านบนลงไปหาหัวกระเทาะนะครับ เย่เนาะ ตอนนั้นสองรอบ นี่กระเทาะไปแล้วสองรอบครับเอามาใส่กระบะพักแล้วจะวนกระเทาะอีกรอบหนึ่งเป็นรอบที่สาม อ่ามันก็มีมากคือเก่าเห็นว่าป๋า กระเทาะจังรอบมันก็จะติดกากมาคือเก่ามันบ่ได้มีอันนั้นแต่ว่าเฮาก็เฮาสิสีกินเจ้าของก็สีได้เฮาก็ค่อยเก็บกากเอาเนาะมันก็ มันก็ใช้ประโยชน์จากมันได้อยู่ เนี่ยสามรอบ ทดลองอยู่เป็นข้าวกล้องครับพี่น้องลองสีข้าวกล้องให้เบิ่ง หลังจากเข้าทดลองสีข้าวกล้องนะครับบางอันวันนี้ ทดลองสีขาวขาวครับ ขาวขาวนี่ก็เป็นข้าวถุงปุ๋ยแรกที่ทดลองขึ้นกัน ข้าวกล้องนี่คันน้องบ่กินกันจังเอาไปคัดขาวได้พอ
ขาวนี่ขึ้นทั้งหมดแล้วทดลองดูก่อน
ครับ
ยางมันบ่ทันได้
ยางมันมายางมันใหม่อยู่ยางมันมาเนี่ย กล้องบ่ค่อยโฟกัสมันห่อนโทรศัพท์ เครื่องสีข้าวรุ่นซุปเปอร์จัมโบ้พร้อมครับ ชุดตะแกรงกลมคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวปลูกครับ พิกัดที่เครื่องนี้ติดตั้งอยู่ ก็อยู่ที่ บ้านตะกัวปลาครับ ตะกัวปลาคือตะกัวทุ่งก่อน ตะกัวปลา ตะกัวปลาครับตำบลตะกัวปลาอำเภอ หนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่นนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับโทรศัพท์ผมมันห่อนนะครับมันถ่าย มันชาร์จแบตแล้วมันก็มาถ่ายเลยนะครับมันมันก็เลยห่อนเอาไว้พอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ